ดีเจเพชรจ้าเผยแล้วสถานะหัวใจหลังลงสตอรี่ภาพคู่หวานเวอร์ค่ะ เสน่ห์แรงไม่ไหวเลยสำหรับดีเจเพชรจ้าวิเชียรหลังได้เลิกรากับสาวนิวเคลียร์หรรษาต่างใช้ชีวิตแต่ยังเป็นทั้งพ่อและแม่ที่น่ารักของน้องไทก้า ทั้งคู่ได้ใช้ชีวิตโสดมาสักพักจนในตอนนี้ดีเจเพชรจ้าได้มีข่าวว่าหัวใจเริ่มเป็นสีชมพูอีกครั้งค่ะ หลังมีการลงสตอรี่ภาพคู่ผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวของดีเจเพชรจ้านั่นเองค่ะซึ่งล่าสุดได้ออกมาเปิดใจแล้วว่ากำลังศึกษาดูใจอยู่กับสาวนอกวงการที่มีอายุห่างกันถึง ยี่สิบ กว่าปี โดยดีเจเพชรจ้าได้ออกมาเปิดใจครั้งแรก ถึงรักใหม่ในรายการชื่อดังรายการหนึ่งนั่นเองค่ะ ซึ่งดีเจเพชรจ้าได้เผยว่าไม่ได้เปิดตัวลงสตอรี่แค่ครึ่งหน้า ในตอนนี้กำลังศึกษาดูใจกันได้ สาม เดือนแล้ว แต่สตอรี่วันนั้นเจ้าตัวตั้งใจลงเอง และยังเคยเจอกับนิวเคลียร์และไทก้า ทั้งสองคนโอเค แล้วก็คุยกันกับคนนี้คนเดียวด้วยค่ะ